ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ที่ลอสแองเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็อย่างที่ทราบกันก่อนหน้านั้นเนี่ย คือเรามีทำคลิปที่เป็นเอกสารแสดงความสัมพันธ์ของวีซ่า เค วัน สำหรับวีซ่าคู่หมั้นผู้ที่จะเดินทางมาที่ประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็แต่งงานนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะคือเอ่อเราก็อยากจะมาอัปเดตท่านผู้ชมให้ทราบว่าโอเค ตอนนี้เราอยู่ที่อเมริกาแล้ว แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เราเดินทางจากเอ่อประเทศไทยนะคะ วันนั้นเป็นวันที่ สิบ เอ่อ ธันวาคมนะคะ เราก็เดินทางจากกรุงเทพมหานครนะคะ โดยเอ่อเราจะพาท่านผู้ชมไปดูกันนะคะว่าบรรยากาศของการเดินทางระหว่างประเทศไทยจากเอ่อสนามบินสุวรรณภูมิมาที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเราใช้เวลาทั้งหมดประมาณ ยี่สิบสอง ชั่วโมงนะคะ โดยเอ่อเรามากับสายการบิน Starlux Airlines ซึ่งเป็นของสายการบินของไต้หวันนะคะ ซึ่งเปิดดำเนินการมาประมาณ สาม ปี สี่ ปี เป็นสายการบินที่ถ้าพูดถึงนี่ก็คือค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นเอ่อเครื่องบินพวกที่นั่งของผู้โดยสารเนี่ยค่อนข้างจะทันสมัยใหญ่แล้วก็เอ่อไม่ไม่ถ้าพูดถึงคือแบบไม่ไม่ไม่ได้แบบแบบอ่าเล็กๆแล้วก็แบบเบียดๆอะไรประมาณนั้น ซึ่งการเดินทางในวันนั้นเนี่ยเรามาเอ่อจากกรุงเทพมหานครแล้วเราก็มาเอ่อพักเครื่องหรือว่ามา transfer เครื่องที่ไทเปนะคะ โดยเราใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพมาถึงไทเปประมาณสี่ สี่ชั่วโมงครึ่ง สี่ สี่ชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วก็เดินทางประมาณบ่ายสองครึ่งมาถึงไทเปประมาณทุ่มครึ่ง แล้วก็แต่ว่าจะเลโอเวอร์คืออยู่ที่เอ่ออยู่ที่เอ่อไทเปนี่ประมาณ สี่ชั่วโมงกว่า เพราะว่าจะต้องเปลี่ยนเครื่องมาที่เอ่อสนามบิน แอล เอ เอ็กซ์ คือในลอสแองเจลิสเนี่ยเอ่อในเวลาประมาณ ห้าทุ่มกว่า แล้วก็คุณผู้ชมก็ตามเราไปดูนะคะว่าบรรยากาศของการเดินทางจากประเทศไทยมาที่สหรัฐอเมริกาของเราในวันนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะคะ ทัก inbox เข้ามาหาเราได้ แล้วก็มีคำถามอะไรก็ถามเราได้ แล้วก็ถ้าสนใจก็ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สัญญาว่าจะพาท่านผู้ชมทุกท่านที่สนใจพาไปเที่ยวชมในสหรัฐอเมริกา ซึ่งไม่ได้ครบทุกรัฐนะคะ แต่ว่าก็ส่วนมากก็จะอยู่ในแคลิฟอร์เนีย แล้วก็รัฐใกล้ๆประมาณนี้ แล้วก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย
จะชาตินี้จะชาติไหน หัวใจฉันมีเพียงเธอ กลับมาได้เจอด้วยพรหมลิขิต ผูกพัน ลิขิตฟ้า ลิขิตใจ ให้รักเธอรักชั่วนิรันดร์ กลับมาคู่กัน คู่เธอ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินมาเช็คตารางเที่ยวบินของ Starlux ที่เอ่อ โร โร เอ็ม นะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ เราก็ไม่รู้แหละว่าคนจะเดินทางที่ไหนบ้าง แต่ว่าวันนี้ค่อนข้างเยอะมากๆเลย เต็มไปหมดเลยแทบทุกช่องทางเลย คนเต็มเลย อันนี้เดี๋ยวเรามาเช็คก่อน นะคะ เรากำลังจะ เดินมาถึงช่อง M Starlux แต่ว่าไม่รู้ว่า ไหนบ้างเดี๋ยวเราเช็คตารางเที่ยวบินก่อน ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะกำลังจะไป ที่ลอสแองเจลิสเที่ยวบินที่ เอ่อประมาณบ่ายสองห้าสิบนะคะตอนนี้ก็นั่งรออยู่แฟนกำลังมาถึงก่อนนะคะโอเค อินที่นี่นะคะ สายการบินของ Starlux ไปไทเป สิบสี่จุดห้าศูนย์ คนเยอะมาก ค่ะและตอนนี้เราก็เช็คอินอยู่ที่เคาน์เตอร์ของสายการบิน Starlux นะคะ มุ่งหน้าสู่ไทเปแล้วเดี๋ยวเราก็จะไป แอล เอ เอ็กซ์ ถึงน่าจะเป็นวันที่ สิบ เหมือนกันแต่คนละเวลา โอเคค่ะ อันนี้ก็จะมีลูกๆมาส่ง ค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศทั่วๆไป Darling, yeah.
Down, down.
บ๊ายบาย ทอม see you again. มาให้พูดภาษาอังกฤษ
โปรดทราบ ให้เป็นไปตามประกาศของสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย
Seventeen.
Down, down.
เจ๊
就是台北的那个
大概到那边。
Down, down.
Transfer A Transfer Huh?
This way. Here, this way. Thank you.
Oh. Me too?
This way.
Okay, okay, okay. Thank you. Oh, because <laughs> yeah, that's why. Okay, go back. Yeah, I thought something happened. Yeah. <laughs> Yeah, I don't understand. That's fine. ก็จะเป็นสีแดงนะ ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ใน สนามบินไทเปนะคะที่ประเทศไต้หวันก็รอที่จะ transfer หรือต่อเครื่องไปที่ลอสแองเจลิสนะคะซึ่งจะต้อง อีกประมาณสักสี่ชั่วโมงก็ยังไม่รู้จะไปไหนนะเวลาณปัจจุบันก็คือที่จะ transfer เครื่องไปลอสแองเจลิสเนี่ยก็ ยี่สิบสามจุดสี่ศูนย์ ตอนนี้ในมือเราเนี่ยก็ประมาณทุ่มนิดๆเนาะเพราะว่าเครื่องมันเพิ่งลงฉะนั้นเราก็ จะนั่งรออาจจะนอนอยู่ที่นี่สักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวพอถึงลอสแองเจลิสแล้วเนี่ยเราจะ ถ่ายคลิปมาให้ท่านผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่งนะคะพบกันใหม่ในลอสแองเจลิสสวัสดีค่ะ ของที่นี่ก็จะแบ่งเป็นสองส่วนเนาะลำใหญ่มาก store จากไต้หวันส่ง store ใหญ่
Cabin crew doors for departure and cross check.
Bye, thank you. ยาวมาก อยากให้คุณผู้ชมเห็นบรรยากาศข้างในของเขาแหละว่าเขายาวขนาดไหน แต่ที่เราเดินมาก็ไกลพอสมควรนะคะ ไกลมาก ส่วนมากก็จะเป็นชาวเอเชีย แฟนเขาก็ไม่ว่าหรอก เขาก็ให้เราทำโน่นนี่นั่นได้ อ่ะ โอเคล่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ Exit โอเคค่ะ ท่านผู้ชมตามเราไปเลยนะคะ อ่า ก็ ก็ถามว่าตื่นเต้นไหม ก็อาจจะตื่นเต้นนิดหน่อยเนาะ เพราะว่ามันเป็น แต่ว่าถ้าถามถึงว่าเที่ยว เอ่อ เดินทางบินไปนู่นนี่นั่นบ่อยไหม ก็ค่อนข้างที่จะบ่อยเหมือนกัน โอเค คนเยอะมาก อยากให้ท่านผู้ชมเห็นบรรยากาศข้างใน Not too cold, darling, not cold. I'm okay, I'm fine. Not cold. Yeah, no? Yeah, not here. Oh yeah, maybe. โอเค บรรยากาศตอนนี้ก็ข้างในก็ไม่ร้อนไม่หนาวเนาะ It's fine for us. So okay, we are going to U S Custom and Border Protection. อันนี้ก็เดินขึ้นมาจากเครื่องที่เราลงก็จะเห็นประมาณนี้นะคะ เราก็ตรงไปซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวเอเชียซะส่วนมากเนาะ แล้วก็อาจจะมีต่างชาติที่เอ่อไปเที่ยวกลับมาที่นี่แล้วก็อาจจะต่อเครื่องหรืออะไรก็อาจจะเป็นไปได้ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะค่ะ อันนี้เราเข้ามาข้างในอาคารแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้
Will not be automatically
ค่ะ อันนี้คือข้างใน
Once again, Virgin Atlantic Flight V S twenty-three, your bags will be
Darling, this way?
Carousel number nine. Thank you for
Non-U S citizen?
Have a great
Yeah.
Non-U S passport
Darling, ask, ask, ask her, darling.
U S side, please.
โอเค อันนี้ก็จะเป็น
Recording in this area.
Yeah, okay. Okay. ที่เรากำลังจะไปรับกระเป๋า Oh, sorry. Yeah.
And we gave uh, we gave them some, like some of it too.
Thousand Oaks.
Oh, I thought you were looking at the sign. I was like,
I was like, you know, you know that's kind of what I was thinking about.
Mm-hmm.
It used to be something else, didn't it?
Four years? No, I don't know.
Uh, there used to be a hot dog place.
โอ้ถึงบ้านแล้ว โอ
Carson must be working.
้ Yeah. Oh, he's oh, almost every day นะ darling. โอ้ถึงบ้านแล้ว